สวนสวนทุเรียนนี่หยังก่อนกอหยังก่อน
ก
นินนินเกต
กอแก้ว
ก.นิลเกษ
เออกอแก้ว
เออก.นิลเกษเนาะสวนทุเรียน
ตัวตัวนั้นเพียนนภาตัวนั้นก็นี่เขียนกัน
เออ
อ๋
คำ
เออสวนอยู่พุ่นตัวนี้
อ
อืม
ผมก็เริ่มตัวนี้ของพี่น้องนี่ละ
มาดกเถอะ
ของพี่น้อง
เพื่อนพี่น้องกัน
จ้า
เออ
ดกคักเบิ่งแนวพอละ
เออ
มันสามสิบกุมไว้พุ่นนี่
สามสิบกว่าหน่วย
โอ้ยต้นซ้อน
สามสิบกว่า
พุ่นพุ่นเต็มเลยเนี่ย
เออ
ตัวนี้หกปีเจ็ดปีเนี่ย
หกปีเจ็ด
หกเจ็ดปีเลย
หกเจ็ดปี
แม่น
หกเจ็ดปี
หกเจ็ดปี
สามสิบขึ้นเนาะ
สามสิบหน่วยขึ้น
เออมันแต่ละต้น
เออ
แต่ว่าต้นบ่มีก็บ่มี
เว้ยล้นก็ซื้อเอาสันตัว
โอ้เอกย่านล้นบ่
มันบอลนง่ายๆ ย่านย่านมันลนค่ะนะ
ห้าม
เออย่าน
มันบอ
ลูกขึ้น
มันล้น
ลนง่ายๆดอก
ห้ามลูกหัวขึ้นไปตาม
ห้ามเอาหัวไปส้น
ไปชนอีหวยปักอีได้
หัวแตกเลย
สุดยอดเลยนี่
มันคมมันแหลม
อ่าอ่า
สุดยอดเลย
พุ่นยางไปทางพุ่นโดยทาง
เอายางไปชมไปเรื่อยๆพุ่น
ข้างข้างในแห้งคัก
มันซ้อนน้ำ
เออ
นี่ละ
งามงามงาม
อ่ะเออเถอะ
นี่ละ
เจ็ดปีแปดปีนี่ละตัวนี้
สุดยอดเลย
หกเจ็ดปี
เออสุดยอด
อืม
แต่ว่าตัว
ไม่ไม่ยัง
สุดยอดเลย
ตัวตัวพิษ
เจ็บมือ
สุดยอดเลย
มันดินแถวนี้ครับปลูกที่นี่มันอยากกินมันบ่ได้รับแสงแสงบ่ได้รับ
ระวังระวังหัวระวังหัว
อันนี้ปลูกระยะเท่าใดเนี่ยครับ
นี่มันหกเมตรเท่านั้น
หกคูณหก
ผมกูโหมันที
หกคูณหก
วันที่
มันที
เออตามร้านบอกทุเรียนมันตกแปดไปห้าเก้า
เออเออ แปดแม่นบ่จ้ะ
สิบ
แปดไปหาเก้า
แต่
อ๋อ
สิบแห่งดี
ว่าอยู่สวนนั่นสิบ
เจ้
สิบ
ดีแห้งดี
มันจังได้กาง
แจ้งยังปางเลย
เพราะว่ามันได้แดดช่อง
แขนสะดวกเนาะ
โอ
ได้รับ้แสงแดดมันสมบูรณ์ดี
คือคือหกเจ็ดปีมันมันมันซ้นกันแล้ว
แจ้งยังปัง มันซึม มันชนกันน่ะเห็นบ่ชนกัน
อ่า
มัน
มันหึมหึมคึม
อย่าลืมมาบอกทุเรียนนี่สามสิบสามปีสี่สิบปีผู้ใด
โอ
อ๋อ
้
มันจะมันจะถ้ารักษาดีๆ
บ่เป็นหยัง อยู่ได้คือเก่า
มันได้กินนานแห้ง
อันพวกใหญ่ๆได้จักปีพวกใหญ่ๆพวกนั้น
อ๋อ
พวกนี้นี่ได้เศร้าเศร้ายี่สิบปี
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีต้นต้นนี้มันประมาณแปดต้นนี่จะต้นไหน
นี่คำไว้อยู่นี่
ออนซ่อนหลาย
แปดต้น
เออเออตัวมันปลูกก้อนนี่
โอ
แป้ดต้นนี่เจ็ดต้นนั่นนี่
ไปไปเบิ่งต้นนี้
อืม
ออนซ่อนเนาะ
ต้นใหญ่ มันตัวนี้เพี้ยนบ่ยากนี่
โอเค ตายว่าได
เออมันเปรี้ยวเนี่ย
บางใหญ่ๆนี่เพี้ยนบ่ยากหรอก
เออ
โอ้อัน
เนี่ย
บางใหญ่ๆเพี้ยนบ่ยาก
นี้หกเจ็ดปีนึงเนาะ
นี่แปดปีเนี่ยแปดเนี่ย
แปดปีมันต้นใหญ่ไหม
ต้นใหญ่มันใหม่เพราะว่ามันพ่อ
แปดปีใหญ่ใหญ่ป่านนี้ตอนนี้
มันพ่อปุ๋ยน้ำมันพ่อ
พอปุ๋ยนำ
สารอาหารมันครบน้ำนะ
เบ้ยเบิ่งดินไหม
อืม
ดินที่ละดินจะงามเด้อ
ดินงามคัก
ดินร่วนช่วยที่นั่งสีซอยพัดเข้าไปนี่อุ้มน้ำไป
เออ
ย่ามแดงๆเนี่ยสีซอยพัดไปด้วย
จ้า
เพราะว่ามันจะชุ่มตลอด
สาซอย
ซอย
อืม
ซอยพัด
นั่นบ่บ่เบิ่งให้ทางเขาน่ะเขาเก็บไว้เป็นตั้น
เออ นี่นี่มาทางพี่มาทางพี่
มันอันมันโดนพายุเขามันหันโอ้ย
เออ
บ่ได้ขันโลไม้ขาด
โอ้พี่ เอาป่วน
เนื้อน้ำนี่ละต้องขุดสาย
โอ้คือคักคือเนี่ย
มันมือได้ดูใช่ไหมสายอยู่หันนั่น เพราะว่าถ้ามือดูใช่ไหมพักไว้เขาได้
แมนแมน
โหต่อ
เห็นบอกมันสว่างมันโล่งก็เป็นหมาก
แม่น พักมาพักน้ำไปก่อน พักน้ำไปเห็นเต็มสาไปมันก็มาได้บักสองนิ้วมาหด
เออ
พี่พี่
ซ่อนเนาะ
สิบนาทีข้าวเดียว
เอกมาทางพี่เอก
มึงแน่มึงแน่
มันดินสูงอยู่แล้วครับ
นี่มันสูงเดียว
พี่
ช่วงนี้ไม่ได้หดหรอก
ครับ
เดี๋ยวนี่
อันนี้ก็หกปีเจ็ดปีเนาะประมาณเนี้ย
เออแปดปีเจ็ดปีนี่นะ
เออ
นี่นี่บักยี่สิบปีนั่นต้นนั่น
เออพวกนั้นยี่สิบปียี่สิบปีผมนับเบิ้งแล้วประมาณเจ็ดสิบหน่วยว่างั้น
เออผู้แนว
โอ้ยออนซ้อนเด้
เออ
สามสิบสามสี่สิบ สามสิบสามปี
อุ้ยพอละ หน่วยนี่นะคู่ใหญ่เป็นใหญ่
นู่นโคก
เนี่ย
เออ
โอ้
โอ้สุดยอดสุดยอด
ดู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 มีแตะคู่ใหญ่ๆ
ตุปูติปิเหรอ
เออมีแตะคู่ใหญ่
ประเทศไทยโลกนี่
เออ
เออใช่ใช่ใช่
ประเทศไทยโลก
ๆเอาวะ
เออ
โอ้ขอได้ขอได้
ไอ้ผู้เจ้าหากันถ่ายรูปเอา
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวก็เฮ็ดได้ดอก
เรียนไปน้ำเรียนไปน้ำกับหูหรอก
จ้าออนซ้อนนะจ้า
อีกอีกห้าปีสวนวาปีก็คือกันล้าเนี่ย
อืม อีก เอออีกห้าปีก็ไปปลูกไปด้วย
เออ แต่ว่าให้ให้ให้ปรึกษาแน่เด้อผู้ผู้ผู้เฮ็ด
ผู้
เออผู้ใด
มาก่อน
เฮ็ดมาก่อนผู้ได้ผลแล้วเนี่ย
ก้อนตรง เออผู้ใดก้อนก็ฟังฟังอันนี้ไปเรื่อยๆมันก็อยู่ในสูตรเพิ่นนะนะเอ้าคิดไปตามสูตร
อืม อยู่ในสูตรเพิ่นตามสูตรเพิ่นแต่ของคุณสราวุธ
เออตามสูตรเพิ่นเฮาก็เออก็
ออนซ้อน
อำเภออำเภอ
บอกสูตร
หลาย
หยังพอ
ฮะ
อำเภอเฮา
กันทะลัก
นี่บ่กันทรลักษ์เลย
กะกันทะลัก
กันทรลักษ์
อืม
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
แม่มาทางพี่ด้วยเนี่ย
ภูเขาไฟ
กันทรลักษ์ศรีสะเกษ
โอ้มาของใหญ่อยู่เนี่ย
ต้นนี้ก็หน่วยใหญ่
เออนี่
เออเออ
เออ
นี่
อ๋อคุณ
นี่ก็สุดยอดกันได้ต้นนิดหน่อย
เออ น่ะ
โอ้ย
เพิ่นตัดยอดไปนะ
แต่หน่วยใหญ่ๆ
นี่
เจ็ดปีแปดปี
งามคัก
แปดปีเจ็ดปีนะประมาณ
งามงาม
อ่าทุเรียนภูเขาไฟกันทรลักษ์นะ
นี้
โอ้ยออนซ่อนออนซ่อน
บางทีละต้น
นี่จะต้นจกดก
เออเออ
เออ
พุ่นไปต้นน้อยๆ
พามาเบิงมาชม
เออ
เราปีหน้าเราสิเราสิถือรางวัลที่
นี่นั่น
พรีเมียมเลย
หนึ่งอยู่ของเรา
ปีปีนาอยู่หัน
พรีเมียมเลยนี่ตัวนี้
เออ
ประมาณเจ็ดสิบต้นที่ถือต้นแล้วมันที่หนึ่งถึงหรอกสิพยายามเฮ็ดเพราะว่าจากสูตรมันแล้ว
โอ้ จ้า
หูจักสูตรแล้วอันมา
จากสูตรมันแน่แล้วเขาก็เฮ็ด
แม่นเพราะว่าเฮาเฮาชำนาญแล้วเนาะ
เออ เออเขาเฮ็ดไปตามสูตรมันเลยที่
จ้าเฮาเฮาชำนาญแล้ว
ช่วงปีนั้นเอาแต่
อืม
มันก็ไปตามสูตรมันก็บ่ถึงสูตรมันก็ตาย
โอ
ต้นใหญ่นั่นก็ตาย
สูตรแน่บ่สูตรแน่นวะ
ห้วย
พุ่นพุ่นพุ่น
กระดาษเป็นหน่วยแล้วก็ตายเนาะลุง
ตายที่ล่ะจังว่าโอ้ยจังซี่ล่ะ
แต่เสียดาย
เป็นหน่วยจังซี่แล้วเออดีใจปีหน้าเจียวได้หลายหน่วยตายซ้ำ
เลย
ตายซ้ำ
หอยทากหลาย
ตายซะ
เพราะมันบ่ได้
หลายเนาะ
อ่า
บำรุงนะ
แม่น
พี่ทางพี่โอนต้นเอ็นเต้นอยู่
พี่พี่ต้นต้นอยู่พี่บ่ได้บำรุงมัน
เออ
ถ้าได้บำรุงมันบ่เป็นหยังบักทุเรียนขอสำคัญมา
เบิ่งเบิ่งหน่วยใหญ่คักละ
ป้าดพรีเมียมทั้งนั้นเลย
ขอสำคัญมา เอาหน่วยออกนี่บำรุงไปเลยนะเอาหน่วยออกบำรุงไปเลย
พี่เมียมเลยนี่นี่นี่ คือคือเขาได้ผลผลิต
สี่หาผู้หน่วยละ
แต่ได้
แล้ว
สี่โล
ผลผลิตอย่าไป
ต้อง
กว่านะ
เขา
ปาทิมเออต้องใส่ปุ๋ย
เออ ต้องให้อาหารเขา
โอ้ยปุ๋ยปุ๋ย
หา
เนาะ
อินทรีย์
หานี่ต้อง
จ้า
ใส่ไปนี่ทำบำรุงใบให้มันได้
อิ
พรีเมียมเลย
อ๋อ
ใส่ปุ๋ยอินทรีย์บำรุงใบให้ได้
เออบำรุงใบให้ได้ยันเฝ้าใส่ปุ๋ยอันนั้นม้วนนั่น
จ้า เพราะว่ามันจะเป็นโครงสร้างหมาก
อย่าเฝ้าใส่ปุ๋ยเคมีบ่
เคมีบ่ต้องเอาอินทรีย์บำรุงไปก่อน
เนาะ อื
โอ
ม้ค่ะ
อินทรีย์บำรุงไว้ก่อน
เออบำรุงไปก่อนมันแข็งแรงบัดนี้
สุดยอดเลย
อินทรีย์มียี่ห้ออยู่บ่นี่
มันมีหยังล่ะสูตรหยังล่ะเพิ่นมีในอันอยู่หรอกคำว่าอินทรีย์นั่น
อืม
อ๋อเพิ่นมีในสูตรเพิ่น
ผมสูตรดอก
บ่มีสูตรอืม
เออ
ทำใบนี่เห็นอยู่ที่เห็นได้ได้นี่บ่มีหยัง
อืมอืม
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิทำใบได้
นี่นะก็บำรุงไปก่อน
ได้
อ๋อบำรุงอินทรีย์หลายๆ
เออบำรุงม้วนเขาเอาผลออกมันก็มียาอย่างไรเขาลาล้างตุ่นนี่
จ้ะ
เออยาล้างต้น
ยาล้างตุ่นซะก่อน
จ้ะ
เออบัดนี้ก็ฉีดเอ่ออันม้วนยาขาแมลงใบทาใบยางรุนมันสิมาไล่แดงจะเข้ามามันก็ฉีดไป
นั่นถ้ายังสั่นกับบ่ใหญ่
โอ้
ต้นน้อยๆก็สุดยอดเลยเนี่ย
อันมันมันก็มีเป็นบางต้นเนาะเออแต่ว่ามันก็
อันแบบนี้มันภาคบ่เดินนี่ เออจะ
ไปต้นนี้
ก็บ่หลายต้นหรอกมันก็
ต้นต้นนี่ก็อู้จะงามคักนี่ต้นนี่
มีต้นงานนี่คัน
โอ้ มีต้นน้อยใหญ่เลยต้นนี่ คุณ
ซ้ำ
เป็นให้
นี่จะหน่วยใหญ่ๆ
ซ้ำนี่ก็บ่มันสิบห้าหน่วยอยู่บ่หนึ่งสองสาม
แมนสิบห้าหน่วยถึงยี่สิบหน่วย
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จ้า
เพิ่นเอาออกไปเลยส่วนหนึ่ง
สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่
บ่แม่นปิดไปแล้วก็มีบ่นี่
สิบห้าไปเอาไปเอาเอาไปเอาตันหนึ่งตัว
โอ้
เพิ่นเพิ่นย้อนเอา
ย้อนเอามัน
อ๋อนี่เนาะห้อยห้อยตัด
สวนนี่จักต้นพอ
ย้อนเอาต้นใหญ่น้ำแน่ต้นนี้แน่
เนาะ
พอสวนนี่จักต้น
อ๋อ
สวนนี้บ่แม่น
ห้อยตัดไปแล้ว
บ่หลายต้นแห้งดอกนี่
อ๋ออันซ้อนอันซ้อน
หกสิบเจ็ดสิบอยู่ดอก
มันใช้ว่าจะต้นนี่ บ่บ่บ่ถึงดอกประมาณ
โอ้
ห้าสิบต้นถึง
ห้าสิบต้นเนาะ
อัน
ประมาณ
ประมาณนั้น
ซ้อนอันซ้อน
นี้นะนี่ประมาณ
เออ เอาบักทุเรียนนี่หยังมาคือเหลืองแต่ทางพุ่นให้ไปเบิ่งแน่น
มันมันมันคือ
ฮะ
นั่นหน่วยนั่นติ
บ่แม่นมันสิหล่นหรอบ่น่ะ
นี่บักทุเรียนเหลือง
มันมัน ตัวนี้มันสารอาหารบ่ครบนี่
เอาบ่
อ๋อ
มันบัง
อ๋อนึกว่ามันเป็นสีทองตา
อ๋อ
บัวบอมันเป็น มันแบบว่ามันใกล้ต้นไผ่
อ๋อมันไก่ต้น
ใกล้ต้นไผ่
มันรับบ่ได้รับแสงเพราะว่าแสงบังอยู่ซั่น
เออเออ
โอ้แสงบ่ถึงมันก็เลยเป็นแบบเนี้ย
มันก็เลยเป็นสีนั่น
น้ำมือแรงมันตัวนี้บังได้กินน้อยเดียวนี่
อืม
ก็เลยเป็นสีแนวเนี่ย
แสงบ่ถึงแสงบ่ถึง
แสงบ่ถึงก็เลย
ถ้าถ้าแสงเข้ามันจัง
จะเลย สวยเลย
มันจังได้อะนะ
พอแสงสีขาวนี่มันก็สิเป็นแบบนี้
จ้า อ๋อ
จังว่าจังว่าบ่ให้ปลูกที่
อ๋อ
จ้า
บ่ให้ปลูกที่
ที่งานปลูกที่ห้าง
ถ้าถ้าแปดนี่สิพอดี
พี่ทางพี่ทางพี่ต้นน้อยๆเนี่ย
หาแปดประมาณสี่หน่วยก็แปด อยู่หันชวนอยู่หันเอาสิบเนี่ยยังเสียงป้างอยู่เดียวนี่
ของ
เอาสิบมันจะรับแสงตลอด
ของลุงหาอะไร
ลุง
หาหาได้
ร้อยกว่าต้น
ร้อยต้นนะร้อยต้น
จ้า
ตายไปสามสิบยังอยู่เจ็ดสิบกับสาม
จ้า
สามกับต้นใหญ่ รวมหัวแล้วละมันนี่
อื
สามไปเรื่อยนะมันพอมันบ่งามดอกต้น
ม มัน มันต้องให้โป่งๆเนาะ
ให้มันโป่งให้มันแดดซอง
ลุงเนาะ
อ่ามื้อนี้สวน
นึกว่ามันห้องอากาศชื้นบ่ต้อง
ภาษาตายาย มาชมสวน
เออ
ทุเรียนภูเขาไฟอยู่ศรีสะเกษ
ชื่อนั้นกับพิษเพื่อน
นะของคุณ
ยังว่าให้มันกระต่ายแดดน้ำ
สราวุธ
มันจะค่ายน้ำ ยังตอนบ่ายสองบ่ายสามเดี๋ยวมันก็ค่ายน้ำออกไป
นะครับ สวนทุเรียน ก.นิลเกษ
แดดแดดหลายก็บ่เอา
ทุเรียน
แดด
คือกัน
ภูเขาไฟ
ไรก็เบากันแต่เป็นผู้ดี
นะครับ
แต่ว่าเวลาหดน้ำนี่ว่าหดตั้งนาที
อันนี้ลุงเพิ่นกะ พามาเบิ่งสวน
ช่วงนี้หดเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ที่
เออ
มันซ่อนหลายตรงนี้
ตามหลังมัน
อ่อนซ้อน
ตามหลังมันถ่ายมันฝนบ่ดีปีคือผู้ปีเนี่ยตัดหนีบ่แล้ว
อันนี้
โอ้
มันพอมันร้อยสี่
อันนี้หา
พูดอ่อน
สิบเลยนี่
พรีเมียมเลยนี่
ร้อยสี่สิบยังบ่ทันได้
ร้อยสี่สิบยังบ่ได้
นั่นนั่น
เพราะว่า
สี่ผู้หาผู้เต็มแล้ว
หาผู้เต็มค่ะ
เออหาผู้เต็มกับพี่เมียมแล้ว
พรีเมียมเลยค่ะ
สี่ผู้หาผู้เนี่ยแบบสุดยอด
พูดอ่ะเรื่องนั้นยังงามคักน่ะ
เออคือหน้าเต็มเต็ม
นี่มันคิวเลย เนี่ยคนปุ๋ยปุ๋ยเพียงพอ
งา
เออ
กับงามันใหญ่
มันพ่อ งามก็ใหญ่
จ้า
กิ่งมันใหญ่
แต่ว่า
รับน้ำหนักได้ดี
ยาหวงกิ่งเห็นบอกเพิ่นบอกเนี่ย
จ้า
ปลูกเตี้ยยาหวงกิ่ง
อย่าหวงอย่าหวงกิ่ง
เจ้าของกิ่ง
เออ ยาหวงกิ่งแตงให้มันปลูก
จ้าอ่อนซ้อนแห้ง
หวงมาดิ
ลูกหวง
หวง
หวงกิ่งแล้วก็หวงหน่วยหวงดอก
บ่ จ้า จ้า
จ้า
เออมัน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 บ่ค่อยหวงมันตัวนี้มันต้องเอาธรรมชาติมัน
หวงอิหยังก็หวงกิ่งหวงดอก
หวงกิ่งบ่อยากตัดกิ่ง
บ่อยากตัดกิ่ง
มา
ตักกิ่ง
หวงหน่วย
หวงหน่วยหวงดอก
เป็นหน่วยมากกับหวงหน่วย
เออ
บ่อยากตัดออกบ่อยาก
บ่อยากแต่งหน่วย
เออ
คำ
ตัดออกเสียดายเด้เนาะ
บ่อยากตัดออก
บ่
เสียดายอีหลี
เออ
จง
เด้
เสียดาย
ไว้เบิด
เสียดาย
จงไว้เบิด
ยายนึงก็
แต่มันรู้หนูก็เสียดายคือกัน
เอ๊ะถ่าย TikTok หน่อยทำ TikTok หน่อยสิ
ยายนึงก็ห้องว่ามาเสียดายแท้
ทำ TikTok เฮ็ดจังไดเอกมาถ่ายติ๊ก